สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับลูกชิ้นไก่สูตรไม่ใส่แป้ง นุ่มเด้งอร่อยทำง่าย ปั่นแป๊บเดียวก็ได้ลูกชิ้นไก่มาทานแล้วค่ะ สูตรลูกชิ้นไก่ไม่ใส่แป้ง เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าใช้อะไรใส่แทน จะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว หรือเอาไปลวกจิ้ม เอาไปปิ้งย่าง อร่อยมากๆค่ะ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เนื้ออกไก่หนึ่งชิ้น ข้าวสวยนะคะ ข้าวเปล่า แล้วก็ผงปรุงรส พริกไทยป่น เกลือ ผงฟู เบกกิ้งโซดา กระเทียมแล้วก็รากผักชี น้ำเย็นนะคะ หนึ่งถ้วย นำเนื้ออกไก่ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาส่วนที่เป็นหนังแบบนี้ออกก่อนค่ะ ใช้เนื้อล้วนๆเลยนะคะ ไม่เอาติดหนังค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาหั่นแบ่งครึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะปั่นได้ง่ายขึ้น ได้เวลาปั่นส่วนที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากเนื้ออกไก่ก่อนเลย ตามด้วยข้าวสวยค่ะ ใส่กระเทียมรากผักชีค่ะ เบกกิ้งโซดา ผงฟู ผงปรุงรสหรือผงนัวนะคะ เกลือ พริกไทยป่น สุดท้ายนะคะ เติมน้ำเย็นไปหนึ่งแก้ว น้ำเย็นที่แช่ตู้เย็นนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการปั่นกันเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีการมาบดปั่นแบบนี้ หรือว่าจะนำไปตำก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีครกก็เอาไปสับก็ได้เช่นกันนะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้ค่ะ เพื่อให้เนื้อไก่ละเอียด แต่ถ้ามีเครื่องบดแบบนี้ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ปั่นแป๊บเดียวเองค่ะ ก็ได้แป้งลูกชิ้นที่บดเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาดีมากๆเลย ตอนนี้เจ๊ปานหอมมากๆเลยค่ะ ได้กลิ่นเครื่องเทศ เจ๊ปานปั่นไม่ละเอียดมากนะคะ ยังพอมีเนื้อสัมผัสของเนื้อข้าวกับเนื้อไก่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนำไปแช่ช่องฟรีซในตู้เย็นไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัว ผ่านมา สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถปั้นลูกชิ้นได้แล้วค่ะ มาทำลูกชิ้นไก่ง่ายๆกันเลย เริ่มจากต้มน้ำร้อนให้เดือดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วลดไฟลงหน่อยค่ะ แล้วค่อยๆใช้มือบีบแป้งลูกชิ้นออกมาแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนตักออกมาเป็นลูกๆ แล้วนำไปต้มในกระทะที่เราเตรียมเอาไว้เลยค่ะ ตอนนี้ลดไฟลงหน่อยนะคะ เพื่อให้ลูกชิ้นเขาค่อยๆสุกจะได้ไม่แตกค่ะ เจ๊ปานทำเพลินมากๆเลยค่ะ ได้เยอะแยะเลย ลูกไหนสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ หน้าตาดีน่าทานมากๆเลยค่ะ เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว เอาไปทำลูกชิ้นปิ้ง หรือทานลวกจิ้มก็อร่อยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรไม่ใส่แป้ง แต่ใส่ข้าวแทนนะคะ เพื่อนๆจะใช้ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้ค่ะ ทานลูกชิ้นไก่ทำเองเพื่อสุขภาพนะคะ สะอาดและปลอดภัยแน่นอน แค่นำมาลวกแบบนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ทานกับน้ำจิ้มอะไรก็ได้นะคะ เนื้อลูกชิ้นไก่ด้านในก็เป็นแบบนี้ค่ะ นุ่มๆเด้งๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ จะทานเป็นเมนูลูกชิ้นไก่ลวกจิ้ม หรือจะนำไปเป็นลูกชิ้นปิ้ง แบบนี้ก็อร่อยเช่นกันค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นทำเองก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อย ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม